สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ก็เห็นองค์เดียว
ไม่เป็นไรนะเราคนนั้นไป
ซุ่มเย็นซุ่มเย็นพอดีอ่าตั้งแล้วนะครับ ท้าวเวสขึ้นแท่นแล้วฝนตกพี่น้อง
โอ้ซุ่มเย็นทั้งนั้นพอแล้ว
ฝนตกซุ่มเย็นนะครับ
โอ้ขนชิงลุกเลยพ่อ
แต่หมอลำก็ซุ่มเย็นนะเมื่อคืนนะครับเปิดวง
พอลง
นะครับ
พอลง
อ่าเริ่มแถวสุวรรณขึ้นแท่นขึ้นฐานนี่ก็ซุ่มเย็นนี่พี่น้องพอดีแล้วพอดีฝนลิ้นมาก
ตั้งแล้วป้าฝนตกป้าหลวง
พอดีฝนลิ้นครับเอากระเทียวนะครับ ไปสวดหรือว่าทักทายให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับที่อยู่ทั้งบ้านเพราะว่า มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับว่าเออเมื่อใด เอาท้าวเวสสุวรรณขึ้นแท่นกันไล่สดเบิ่งในเด้อว่าก็พอดีนะครับ สร้างใหม่กันนี่นะครับผู้ <laughs> เป็นตัวแทนนะครับของบอสแพ้วบอสบิ๊กนะครับเออสวัสดีที่นะครับ
นี่เป็นเป็นมืออันเชิญขึ้นติดตั้งเนาะแต่มือเมื่อนพี่ไงจะนี่มาต่อมานะพ่อ
เออนะ ครับ แต่ว่าเอองานแต่ว่าบอสบิ๊กบอสแพ้วเป็น
เชิญซื้อนะมึงนี่
มาบ่ได้นะครับ ลุกบ่ท่าน
อันนี้อันเชิญขึ้น
นะครับผมยังครับมีชาวบ้านหลายนะครับกรรมการหลายหลายท่านทีมงานนะครับ
เมื่อทำพิธีใหญ่กันเมื่อหนา ฝนตกเลยเหรอ
ถือว่าเป็นมงคลเนาะนะครับพี่น้องเนาะ
เย็นทางออก
ซุ่มเย็นซุ่มเย็นซุ่มเย็นนะครับซุ่มเย็น นะครับถือว่า การได้ทำการไลฟ์สดทักทาย เอฟ ซี ได้สาธุ อนุโมทนาบุญนำกันนะครับสองรอบนะครับก็ดีเป็นอันเสร็จพิธี นะครับพี่น้องตอนนี้กำลังจุดธูปจุดเทียนรดน้ำมนต์นะครับน้ำหอม เพื่อ เป็นสิริมงคลนะครับขอโชคขอพรนะครับขอโชคขอลาภ จากปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับว่าให้เพิ่นเป็นดูแลนะครับ เบิ่งแย่งนะครับลูกหลานน้องเจ้าทุกคนให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับขอบคุณ เอฟ ซี พร้อมเด้อนะครับที่สาธุบุญเข้ามา พอดีฝนตกนะครับพี่น้องเอาซ้ำนี่ก่อนนอนนะครับนอนนะครับเดี๋ยวจากการจะขอลงไหลเพียงซ้ำนี่ก่อนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกที่เด้อนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe นะคะ